มหายาน Channel พระสูตรโชยฮุกเกง หรือเฮียนใจเฮียงกิบเซียนฟูเหม่งเกง พระสูตรที่ว่าด้วยพระพุทธเจ้า 1,000 พระองค์ในภัทรกัปนี้ จากคัมภีร์พระปัจจุบันสมัยภัทรกัปสหัสสะพุทธนามสูตร ได้พัฒนาอารัมภบทก่อนจะภาวนาพระพุทธนามไว้ดังนี้ ให้เสียงภาคโดยแอดมินช่องมหายาน Channel สมัยหนึ่ง พระปิติราชาโพธิสัตว์ หรือฮีวังผู่สัง ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโลกนาถเจ้าผู้เจริญ ในท่ามกลางมหาชนนี้ จะมีบรรดาพระโพธิสัตว์มหาสัตว์ที่บรรลุสมาธิและบรรลุปรมิตาจำนวน 84,000 ประการ บรรดาสมาธิธารณีทั้งปวงหรือไม่หนอ พระเจ้าข้า ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ดำรัสกับพระปิติราชาโพธิสัตว์ว่า ดูก่อนปิติราชาโพธิสัตว์ ณ ท่ามกลางมหาสมาคมแห่งนี้ มีพระมหาโพธิสัตว์ผู้ได้บรรลุสู่สมาธิ ผู้เข้าสู่บรรดาปรมิตา หรือคุณชาติที่จักยังให้ฟังพระนริวารจำนวน 84,000 ประการ บรรดาสมาธิและบรรดาธรณีอยู่ด้วย บรรดาโพธิสัตว์เหล่านี้จะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในภัทรกัปนี้ เว้นแต่พระตถาคตเจ้าทั้งสี่พระองค์ที่ได้ตรัสรู้ไปแล้ว พระปิติราชาโพธิสัตว์จึงกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าอีกว่า ขอทูลเชิญพระตถาคตเจ้า โปรดแสดงพระนามแห่งพระโพธิสัตว์เหล่านี้ อันจักเป็นประโยชน์ยังให้โลกธาตุสงบสุขสันติ จะเป็นประโยชน์แก่เทพและมนุษย์ทั้งปวง เพื่อเป็นการพิทักษ์รักษาพุทธธรรมให้สถิตเสถียรตราบนาน อีกเพื่อให้บรรดาโพธิสัตว์ในอนาคตได้กระจ่างในธรรม ได้ปรารถนาในใฝ่หาพระธรรม อนุตตรมรรคด้วยจิตที่มิเกียจคร้านย่อท้อด้วยเถิด พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสกับพระปิติราชาโพธิสัตว์ว่า ดูก่อนปิติราชา เธอจงสดับรับฟังและพิจารณาโดยดีเถิด เราตถาคตจะกล่าวแห่งเธอ พระปิติราชาโพธิสัตว์ทูลว่า ข้าแต่พระโลกนาถเจ้า ข้าพระองค์มีความยินดีปรารถนาจะฟังยิ่งแล้วพระเจ้าข้า ครั้งนั้นพระโลกนาถเจ้าจึงตรัสแสดงพระพุทธเจ้าในกัป จำนวน 1,000 พระองค์ อันมีพระกกุสันทะพุทธเจ้าหนึ่ง พระโกนาคมนะพุทธเจ้าหนึ่ง พระกัสสปะพุทธเจ้าหนึ่ง พระศากยมุนีพุทธเจ้าหนึ่ง พระเมตไตรยะพุทธเจ้าหนึ่ง เป็นต้น ไปจนถึงพระรุจิพุทธเจ้าหรือลิวจีฟู เป็นพระองค์สุดท้าย และตามอรรถกถาธิบายของมหายานกล่าวไว้ว่า พระรุจิพุทธเจ้าคือพระเวทโพธิสัตว์ หรืออุยท้อพอศักดิ์ ในปัจจุบันได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่ 1,000 ในภัทรกัปนี้ ตามคติของมหายาน เมื่อจบนามของพระรุจิพุทธเจ้า อันเป็นพระนามสุดท้ายแล้ว ยังมีข้อความว่า บรรดาพระนามของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่จะได้ถืออุบัติท่ามกลางภัทรกัปอันเจริญแห่งนี้ หากแม้นมีบุคคลใดที่สดับถึงพระนามของพระพุทธเจ้าทั้ง 1,000 องค์นี้แล้ว ได้สำรวมจิตแล้วน้อมศีรษะนมัสการก็จะได้บรรลุถึงพระนิพพานเป็นแน่แท้ ดูก่อนผู้มีปัญญาทั้งหลาย เมื่อสดับรับฟังพระพุทธนามนี้แล้ว ควรมีจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง อย่าได้ประมาท ภาคเพียรบำเพ็ญด้วยความวิริยะเป็นที่ตั้ง อย่าได้กระทำปัจจัยอันวิเศษนี้เสีย หายผิดแล้วย่อมตกสู่อบายภูมิ รับทุกข์ทรมานมากมาย หากได้ธำรงมั่นในศีลาจาร เป็นพหูสูตผู้สดับมาก ยินดีในเนกขัมมะ สมบูรณ์พร้อมในขันติอย่างลึกซึ้ง บุคคลนี้สามารถพบกับพระพุทธเจ้าทั้ง 1,000 พระองค์ได้ หากสามารถน้อมรับยึดมั่นสาธยายในพระสูตรนี้ ย่อมสามารถจะยังให้บาปทั้งปวงที่สั่งสมไว้ ไม่ว่าจะในอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต ดับ ทั้งปวง แล้วจะได้ไปบรรลุอภิญญาสมาธิแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง มีปัญญาที่ไร้อุปสรรคกั้นขวาง อีกทั้งในบรรดาธรรมทวารธารณีทั้งปวง และพระธรรมสูตรคัมภีร์ทั้งหลายนั้น ด้วยปัญญานานาประการนั้น ย่อมจะกล่าวอรรถาธิบายได้โดยแจ่มแจ้ง ซึ่งล้วนบังเกิดจากสมาธิประการนี้ เมื่อปฏิบัติภาวนาในสมาธิก็จะบำเพ็ญจริยาด้วยความบริสุทธิ์ มิเกิดความล่อลวงโป้ปด ไกลห่างจากชื่อเสียงและลาภยศ อันเป็นโลกธรรมที่ไม่เที่ยงแท้ ไม่เกิดความอิจฉาริษยา บำเพ็ญด้วยสาราณียธรรม 6 ประการ ผู้ที่ปฏิบัติเช่นนี้ย่อมจักบรรลุพระนิพพานได้โดยเร็ว